ธุรกิจโรงแรมเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์ COVID-19 ค่ะหลังจากที่ไม่มีรายได้จากนักท่องเที่ยว ก็ทำให้โรงแรมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอย่างน้อย 10 แห่งค่ะต้องประกาศขายกิจการ และบางแห่งนั้นก็ต้องขอเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อยกเลิกกิจการ หลังไม่สามารถประคองธุรกิจต่อไปได้นะคะเพราะว่าขาดสภาพคล่อง ติดตามรายงานของคุณพูนวัฒน์นาคทองค่ะ
โรงแรมขนาด 152 ห้องบนเนื้อที่ประมาณ 7 ไร่ ย่านถนน 30 เมตร อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีรายได้เป็นศูนย์ หลังไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพัก นับแต่โควิด-19 แพร่ระบาดเมื่อปีที่ผ่านมา จนถึงการแพร่ระบาดระลอกล่าสุด ทำให้ห้องพักกว่า 100 ห้อง ว่างจากลูกค้ามาเกือบ 1 ปี ผู้บริหารโรงแรมบอกว่า ที่ผ่านมาโรงแรมพยายามจัดกิจกรรมปรับราคาห้องพักลงมา เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพัก เพราะความกังวลการแพร่ระบาดโควิด-19 ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ยังไม่สามารถเดินทางมาได้ทำให้กิจการโรงแรมขาดทุนเดือนละหลายแสนบาท จึงตัดสินใจประกาศขายโรงแรม แต่ยังหาคนซื้อไม่ได้
หลายโรงแรมก็อยากจะขาย ผมก็อยากจะขาย แต่ไม่มีคนซื้อ เพราะธนาคารเขาก็ไม่ปล่อย ธนาคารเขาวิเคราะห์แล้วว่าโรงแรมเนี่ย ไปไม่รอด ถ้าใครจะซื้อแล้วไม่มีคนพักใครจะกล้าซื้อ ถูกไหมฮะเพราะมาเลเซียสิงคโปร์ ก็ ไม่ใช่ง่ายๆที่เขาจะเข้ามาเพราะเราไม่มีวัคซีน
ไม่ต่างจากโรงแรมขนาด 230 ห้อง ย่านถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 ใจกลางเมืองหาดใหญ่ ก็ประสบปัญหาไม่แตกต่างกัน หลังไม่มีลูกค้าเข้าพัก เนื่องจากตัวเลขนักท่องเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่ลดลงเหลือ 0% ส่งผลให้กิจการโรงแรมติดลบเดือนละไม่ต่ำกว่า 700,000 บาท ทำให้โรงแรมขาดสภาพคล่อง ทางออกสุดท้าย เจ้าของโรงแรมได้เข้าหารือกับสถาบันการเงิน เพื่อขอประนอมหนี้ พร้อมทั้งประเมินสถานการณ์ หากภายใน 6 เดือนการแพร่ระบาดโควิด-19 ยังไม่คลี่คลายอาจจะตัดสินใจทางธุรกิจ
นะครับเป็นครั้งที่3นี่คือเป็นการพิสูจน์แล้วว่าจะอยู่รอดหรือไม่รอด เพราะว่า ต้นทุนเนี่ยหมดหน้าตักกันแล้วครับ ซึ่งเป็นผลกระทบที่หนักมากที่ผู้ประกอบการแบกภาระอยู่ทุกวันนี้ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะปิดสักทีก็ยังมีค่าใช้จ่ายต่างๆที่ต้องจ่ายอยู่นะครับ
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีโรงแรมมากกว่า 100 แห่ง มีห้องพักไม่ต่ำกว่า 25,000 ห้อง หลังโควิด-19 ระบาดทั้ง 3 ระลอก พบว่าธุรกิจโรงแรมและห้องพัก ปิดกิจการมากกว่าครึ่ง เนื่องจากไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพัก ขณะนี้โรงแรมไม่ต่ำกว่า 10 แห่ง ประกาศขายทิ้งกิจการ ไม่ต่างไปจากกิจการโรงแรมบ้านไทยจังหลน อำเภอสะเดา พบว่ามีเจ้าของกิจการเข้าเจรจากับเจ้าหนี้ เพื่อยกกิจการให้เจ้าหนี้แล้ว หลังไม่สามารถแบกรับภาระหนี้สินได้ พูนวัฒน์นาคทอง ThaiPBS รายงาน